สวัสดีครับ วันนี้ผมมานำเสนอครับเป็นสว่านแท่นเจาะตับในตัวเดียวเลยนะครับเป็นรุ่น ไม่ต้องตั้ง limit ระบบตับนะครับ เออเรามาดูที่ nameplate กันเลยนะฮะ ยี่ห้อนะครับ TAKAHIRA นะครับในรุ่น SY หนึ่งหนึ่งสาม นะครับ อันนี้เป็นระบบ อันนี้จะเป็นสวิตช์ control ครับระหว่างเจาะ กับตับนะครับแล้วแต่จะเลือก ส่วนมูเล่นะครับก็จะเป็นสองมูเล่นะครับแต่สามารถทดได้รอบต่ำเพราะส่วนด้านในของมูเล่ด้านหน้าเนี่ยจะมีเฟืองเฟืองทดอยู่นะครับ ทดรอบให้ต่ำลงไปได้อีกครับ จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะฮะมีระบบปุ่มกดให้เลือกอีก อันนี้จะเป็นกล่อง control นะฮะ อันนี้เป็นมอเตอร์ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบครับบ้านเราได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูเดินเครื่องกันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวนิดนึงครับตรงนี้จะเป็นระบบ control ที่ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้ระบบ limit switch นะครับ ชุดนี้นะฮะอันนี้เป็นตัวตั้งระยะนะครับอันนี้ผมตั้งไว้แบบนี้เลยนะฮะ ตัวนี้ฮะจะเป็นตัว control จะใช้ระบบเฟืองทดหรือเปล่าก็แล้วแต่เรานะฮะอันนี้ผมตัดให้เป็นระบบธรรมดาก่อนนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ฮะ หมุนรอบธรรมดานะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดูฮะ เนี่ยครับ เครื่องเงียบครับ อันนี้เป็นเจาะธรรมดานะครับเจาะเหล็กธรรมดา อันนี้ผมจะต้องรีบพูดหน่อยนะครับเพราะระบบมันหลายชั้น ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นอันนี้เป็นจัง สวิตช์จะเป็นสามจังหวะนะครับอันนี้ตรงกลางก็จะเป็นปิด อันนี้เรามาดูตับกันเลยนะครับเพราะเจาะทำมันก็ธรรมดาอยู่แล้ว เลื่อนไปทางด้านซ้ายมือเนี่ยครับ เนี่ยครับก็จะเป็นตับเกลียวแล้วครับ ถ้าตับเกลียวนะครับ เอ่อถ้าต้องการต้องทำให้รอบต่ำเนี่ยเนี่ยมากดที่ปุ่มนี้ก่อนนะครับ ปิดก่อนนะฮะ อ่าปิดเครื่องปั๊บแล้วก็ เนี่ยครับสับลงมาอย่างนี้นะครับ เห็นไหม เนี่ยฮะ สับลงมาข้างล่างนะครับก็จะเป็นทดรอบให้ต่ำแล้วฮะ เนี่ยครับก็จะช้าเลยครับ ก็สามารถทดได้เลยครับ แล้วระบบตับก็ดูนะฮะ อันนี้เจาะเข้าไปแล้วครับตับใดถ้าเราเราจังหวะเอ้ยเราจังหวะดอกไม่เข้านะฮะหรือว่าการกลัวดอกหักก็เนี่ยยกขึ้นก็จะคลายกลับทางหมุนเลยครับ เนี่ยฮะ เนี่ยยกขึ้นมาก็ยังเป็นทางเดิมนะฮะแต่ถ้ากดลงนะฮะเริ่มจะไดอ่าเริ่มกลับทางหมุนแล้วครับ อ่าเนี่ยฮะ จะมีหน่วงการตอนกลับเพื่อไม่ให้กระชากชิ้นงานด้วยนะฮะในระบบ นะครับ นะฮะกลับทางหมุน เอ่อถ้าต้องการความเร็วรอบนะครับก็ ปิดเครื่องก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็มาสับตัวนี้ขึ้นนะฮะเมื่อกี้ดูรอบช้าๆนะครับอ่า แล้วเดี๋ยวเรามาดูเลยครับ นี่ครับ รอบจะหมุนเร็วเลยครับ ในระบบธรรมดาเลยฮะ แต่ถ้ากดปุ่มนี้ปุ๊บจะช้าเลยนะฮะจะช้ามาก จะทดลงไปต่ำอีกชุดหนึ่งเนี่ยครับแต่นี่ก็กลับทั้งหมดเลยนะฮะ ผ่าสวยครับ ไม่ของเป็นเครื่องนำเข้านะครับแต่ผมมาบิ้วทำใหม่นะครับ นะฮะ ดูโดยรอบครับ มีระบบกลไกของเขาเลยนะฮะมันมาแบบนี้เลยครับเดิมๆ สนใจยังไงก็ติดต่อได้นะครับในเพจ KTOOLSHOP ครับผมขอบพระคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ